ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ขึ้นมาแล้ว
เอ่อเป็นฟื้นละกันนะครับแต่ว่ายังยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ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  อ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ
ดูทรงแล้วนะครับเอ่ออาจจะเปิดกระโดดนะครับวันพรุ่งนี้แต่ว่าอาจจะไม่เรียกว่าไม่ไม่ไม่ดันขึ้นต่อเพราะว่าตัวของเอ่อตลาดเนี่ยมันอาจจะแบบอยู่ในช่วงของระหว่างการปรับฐานนะครับไม่ลงแรงเพราะฉะนั้นการดีดตัวอย่าเพิ่งหวังขึ้นแรงนะครับอย่าเพิ่งหวังขึ้นแรงดูแนวต้านที่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
อืมอืมอืม จ้ะ
หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับโซนนี้จะเป็นแนวต้านในวันพรุ่งนี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าหุ้นนะครับยังเรียกว่าลุ้นนะครับการขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้นะครับส่วนการย่อลงมาถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็ดูเข้าซื้อที่หนึ่งสองศูนย์กับหนึ่งสองแปดศูนย์เหมือนเดิมครับผม
ค่ะค่ะ อ่า หุ้นแนะนำเมื่อเช้า
คุณแนะนำนิ่งเลยนะครับตลาดนิ่งตามตลาดนะครับ
ดีคอน
ดีคอน
แนะนำมาสองรอบแล้วนะ
โอ้รอบแรกมันก็วิ่งนะครับรอบนี้ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็พักตัวยังดูสู้อยู่นะครับที่
อ๋อรอบแล้ววิ่ง ค่ะ อ่าสู้ต่อไป
ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง
อ่ะสู้สู้
นะครับก็ คิดว่ายังยังพอได้นะครับยังพอได้นะครับก็ทนถือต่อนะครับแล้วก็
จ้ะ
ศูนย์จุดห้าเจ็ด เป็นจุดคัทลอสนะครับถ้าสมมติว่ามีแรงขายแล้วไหลลงมาหลุด
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ
อ่ะ ต่อ ต่อไป
ตัวที่เห็นนะครับในตอนบ่ายนะครับตัวที่เห็นในตอนบ่ายแล้วก็กำลังลุ้นทดสอบแนวต้านสำคัญอยู่นะครับโวลุ่มเข้าแล้วนะครับจะเป็นตัวของชอทวีครับผม
อืม Sure
ครับตัวของชอทวีนะครับราคาเนี่ยมีเรียกว่ามีไม้เก็บไปแล้วนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นนะครับเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
confirm ว่าการซื้อครั้งนั้นเนี่ยตรง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับยังไม่ขายของออกมาน่าจะมีเรื่องใหญ่นะครับน่าจะมีเรื่องใหญ่ลุ้นแนวต้านนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับกับสองบาทมีโอกาสขึ้นทดสอบสำหรับตัวของชอทวีครับผม
ค่ะ อ่ะ
ครับจุด stop loss นะครับหลุด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับหลุด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ stop loss ในแง่ของการเก็งกำไรครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
หมดแล้วนะ พรุ่งนี้ตามต่อ
ครับผม
อ่ะ สองตัวนะ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วตัวฟิวเจอร์ราคา
ตัวฟิวเจอร์เอ่อ
ปิดยัง
รอจนรอแล้วไม่ได้เลยครับพี่
อ๋อ มันไม่ย่อให้เข้าแปดร้อยกับแปดร้อยห้าอ่า
<laughs> รอแล้วไม่ได้ นะครับรอแล้วไม่ได้นะครับอ่าแต่ทีนี้ปัญหาว่าการดีดไปเนี่ยก็ดูตรงแปดสองศูนย์นะครับถ้ามีในฝั่งรองอยู่ก็อาจจะเป็น
Take Profit
take profit ได้นะครับแต่ว่าผมไม่มี
ค่ะค่ะ
position ว่านะก็ยังไม่ตามตรงนี้นะครับอาจจะรออ่อนตัวลงมาก่อนนะครับผม
ส่วน ออปชั่นล่ะ
ตัวของ option stop loss ไปเรียบร้อยนะครับเพราะตลาดมันมีการดีดกลับนะครับ
สามสิบ
short ไปที่สามสิบสองช่วงบ่ายก็เรียบร้อยสามสิบสี่นะครับตอนนี้มาอยู่ที่สามสิบเก้า
โอ้โห สามแปด
สามสิบแปดนะครับก็เรียกว่าถ้าใครทำถูกทางก็ก็ได้เงินนะครับแต่ว่าผมผิดครับวันนี้ครับ
โอ้โห ทะลุ อืม อืม อ่ะ ทองค่ะ
ตัวของทองนะครับมีย่อนะครับมีย่อในช่วงสั้นนะครับ
อือฮึ อุ้ยตายแล้ว เปิดหาทองไม่เจอ
ครับ ทองนะครับผมดูผมดูสู้ Open Long นะครับที่บริเวณ
ที่ไหนหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ครับเพราะว่าทองถ้าย่อเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่าโทษครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลงไปทดสอบในระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ
น่ามีการดีดกลับเกิดขึ้นครับผม
โอเคได้อะ
ครับ
หมดแล้วเนาะอ่าลองเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผมได้เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ